ก่อนนะคะเซต เซตอาจารย์เลิกก่อนนะเซตอาจารย์เลิกก่อนค่ะเซตอาจารย์เลิกเชิญค่ะ
ครับ
อ่าเซตอาจารย์เลิกเชิญนะคะ กล้องแวนะคะกล้องแวนะหนึ่งสองสามกล้องแวนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
นี่ก็ได้
ได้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 หนึ่งสองสามกล้องแวนะคะหนึ่งสองสาม เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวเราถ่ายมือถือให้เข้าไปเลย หนึ่งสองสามค่ะ
เร็ว
กล้องแวนะคะหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูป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 
บางทีมัน เข้าทุกเม็ดมันไม่เรียงกัน
ต้องก้มลงหน่อยไม่อยู่ข้างหน้า หนึ่งสองสามครับ
ทั้งหมดเลยโถ่เอ้ยฝากมายืนก่อน ไว ขออนุญาตครับมองกล้องครับพี่ต่อมองกล้องหน่อย
ท่านนายกค่ะ
หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับผม
ฝั่งนี้มั่งก็ได้ครับ
ฝั่งนี้มั่งก็ได้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเคที่ฝั่งนี้ฝั่งนั้นแหละโอเคสวยครับ
ไม่เอาไม่เอาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะกล้องมา กล้องนะคะ
มองกล้องครับทุกท่านครับหนึ่งสองสาม
พี่หน่อยเดินหน้าขึ้นมาหน่อยนะคะ